เขาบัฟเรา
16.5 ล้านคือไม่คิดว่าจะชอบขนาดนี้ก็ลงไลฟ์สไตล์ไปเรื่อยๆไปเต้นมั่งอยู่ในสวนมั่งทำอะไรมั่งพอเจอโควิดก็อยู่ในสวนอยู่อะไรก็คนจะมาชอบแล้วก็ cover มั่งเพลงแปลงมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นิดๆหน่อยๆจนกระทั่งพอมาแปลงเป็นท่อนๆแล้วคนชอบค่ะแล้วชอบจากยอดที่คนตามด้วยนะคะ เนี่ยอันหลังนี่เขียวก็เลยตึงไว้เลยค่ะทีนี้พอตอนหลังนี่พอรู้ทางเขาปั๊บเราเน้นอย่างนี้อย่างเดียว
อืมอืม
มาเลยค่ะมาเป็นแสนเลยค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
ผมชอบ <laughs> แต่แล้วทำไมถึงไปทำสวนล่ะก็ไปทำคลิปอย่างนี้มันก็ดีอยู่แล้วอะ
อืม
ก็ทำคลิปในสวนค่ะหนูจะนึก
เอาเอา
อ๋อ
คอนเทนต์ได้จากในสวนนี่แหละค่ะ
เอาจริงเหรอ
ใช่แล้วก็จะแต่งบางอันแล้วก็ให้พ่อใหญ่แจ๊คค่ะที่เป็นสามีดูอีกทีนึงขัดเกลา บางทีเขาก็แต่งให้เราเราก็แต่งด้วยแล้วเราก็มาปรับเปลี่ยน
เออ
ตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยให้อย่างนี้อย่าง
โอ
อืม
นี้อะไรอย่างเงี้ย
้
แล้วทำสวนอะไรเรากลับมาเรื่องสวน
อุ้ยเยอะมากเลยค่ะที่โคราชนี่ก็เยอะที่บางปะอินที่ไปอยู่ใหม่นี่ก็เยอะค่ะ
เนี่ย
โคราชนี่ปลูกมะพร้าว60ต้นมะลิ60ต้นมะม่วงคือทุกอย่างบางครั้งเราลองผิดลองถูกแต่ว่าพยายามเข้าใจต้นไม้ให้มากที่สุด
อ่าใช่
มีข้าวสีชมพูด้วยนะคะกิโลละหมื่นเลยนะคะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะก็พอโควิดเข้าเราขายบ้านได้ใช่ไหมคะ
อืม
ขายบ้านได้ปั๊บหมดหนี้เขียวหมดหนี้ไปแล้วรอบนึงนะคะ
อ่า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 
หมดหนี้ไปแล้วไปอยู่พอโควิดมาเนี่ยไปอยู่โคราชทำไร่ทำสวนอยู่ตรงโน้นแล้วพอเอิญเจอที่ตรงสวยถูกใจเราซื้อไว้แล้วพอไปอยู่ตรงโน้นทุกอย่างกำลังดีละครเข้า
อื
เราต้องมาทำแล้ว
ม
ต้องมาเล่นละครเล่นละครแล้วเวลาเราจากโน่นมานี่300กว่า300-400 กิโลไปกับ800 กิโลต่อวันเนี่ยพ่อใหญ่แจ็คนี่ขับรถไม่ได้แน่ๆก่อนหน้านี้มีละครอีก2เรื่องจบไปแล้วแล้วก็มันมีอีก2เรื่องอีกก็เลย มาอยู่ตรงนี้หาที่ทางตรงนี้ดีกว่า
อืม
แล้วที่ที่จะอยู่ต้องเป็นที่ที่ทำไร่ทำสวนได้ด้วย เพราะว่าที่โคราชเนี่ยเราทำเราเห็นการเจริญเติบโตของเขาต้นไหนตายเราก็ซ่อม
อืม
อืม
ต้นไหนที่จะไม่เกิดเราก็ลองผิดลองถูกค่ะต้นนี้มะลิไม่เกิดใช่ไหม เราก็มาปลูกที่บางปะอิน ปรากฏว่าสวยทุกต้นเลยค่ะ
นี่อ่ะทำสวนอย่างเดียวยังไม่พอ
ขายก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวแต่กี้นี้เราพูดใน introduction เนี่ย
ค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวได้เดือนเดียวเจ๊งเพราะขายดี
ขายดีค่ะ
เกิดอะไรขึ้นมันเป็นไปได้ยังไงถ้าขายดีมันก็ต้องอยู่ได้อย่าง
ต้องไปต่อขยายสาข
ต้องไป
คือ
ใช
า
่
จังหวะของเขียวไม่ค่อยดีเขียวเคยขายหน้าถนนมาแล้วแต่ไปขายปั๊บเจอไม่ให้นั่งค่ะเจอช่วงที่แบบว่าเป็นไอ้นี่พอดีเลยค่ะเป็น
โควิด
โควิดพอดีเลยค่ะจังหวะเราก็เลยไม่ดีค่ะก็เลยพักไปเลย
อ๋อ อ๋อ
นี่คือร้าน
ใช่ค่ะพักไป3 เดือนมาเปิดใหม่ได้2 เดือนให้พักอีกแหละในขณะที่เรากับหุ้นส่วนที่เป็นเพื่อนกันต้องมาจ่ายค่าเช่าไว้ตลอดก็เลยเราก็เลยพยุงไม่ไหว
ค่าเช่า อ่า
พอเริ่มขายได้เดือน2 เดือนลูกค้าเยอะแต่ว่าริมถนนเกินไป
อ๋อ
ที่จอดรถไม่มีก็คิดว่าหาวิธีหาที่จอดรถให้ลูกค้า
อืม
อ่ะ
ก็เลยย้ายร้าน
ย้ายเข้าปั๊มค่ะ
อ๋อเข้าไปเปิดในปั๊ม
เดือนเดียวจริงๆค่ะหุ้นส่วนนะคะน้องที่ทำแล้วก็มีลูกน้องให้อีก2คนเป็น3คนเราไปช่วยอีก2เป็น5แต่นี้บางทีเรามีงานก็จะไม่ได้ช่วยแต่3คนเขาบอกว่าเขาไม่ไหว
อืม
เขาไม่ไหวเขาเหนื่อย
ไม่ไหวคือลูกค้าเยอะมาก
เยอะจริงๆก็3ชั่วโมงแต่ว่าเขาไม่ไหวแล้วเขาออกจากกลุ่มในช่วงออกคืนนี้เลยค่ะออก20กลางคืนค่ะ
เออ
ตอนเช้า21ปิดเลย
ปิดเลย
ลูกค้าก็มายืนรอนะคะ
โอ้
เพราะว่ารายการเพิ่งออกไปค่ะ
บังเอิญเราไปโปรโมทในรายการโทรทัศน์
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ2 รายการออกไปเขาก็มายืนหน้าบ้าน
ใช่ไหม อ่า
ไงเจเน็ตเขียวเนี่ยรวยนักหรือไงเนี่ย <laughs> ไม่ขายเลยก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
คือด่าถูกคนด้วยเพราะชื่อเป็นชื่อเราเจเน็ตเขียวเจเน็ตเขียวเตี๋ยวเรือ
เออเจ๊ได้เกียวเตี๋ยวเรือ
อ๋อ
ปรากฏว่าปิดทันที
ปิด ทันทีค่ะ
ปิดเพราะว่าไม่มีลูกน้อง
ไม่มีลูกน้องค่ะ หุ้นส่วนที่ทำก็
แล้ว เขา เออ
ออกอะไรเงี้ยออกกลางคืนแล้วตอนเช้ามันไม่ทันจริงๆถ้าให้เวลา3วัน5วัน7วันเนี่ย หนูยังทำต่อได้
เรายังพอประกาศ อะไรได้
ใช่ค่ะ
ไม่แต่เราก็หาคนอื่นแทนไม่ได้หรอ
เออกำลังจะถามต่อแล้ว
ไม่มีเวลาละครเยอะค่ะละครเยอะอันนี้ต้องตื่นเช้ามากตี
อ้าว
5มันมีปัญหาตรงค่าเช่าด้วยค่าลูกน้องด้วยค่ะโดยราคาที่เราตั้งมันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่แต่คนมากินว่าโอ้ยราคาสูงจังเนื้อเนี่ย60 บาทอะไรเงี้ยหมู50 บาทอะไรเงี้ยเขาก็จะโดนติงเรื่องราคาแล้วให้น้อยอะไรเงี้ย
เออ
เนาะ
ฉะนั้นในขณะที่เราต้องจ่ายค่าเช่าเกือบ 20,000 เด็กวันละ400อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคนจะไม่เข้าใจในจุดนี้แล้ววัตถุดิบที่เราเอามาทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย แต่ละอย่างเนี่ยเส้นราคาก็จะไม่เหมือนท้องตลาดอยู่แล้วราคาจะดีวัตถุดิบเราต้องดีด้วยค่ะทุกอย่างต้องดีคือ
คือขายดีแต่ไม่คุ้ม
เออเออ
แต่ไม่คุ้มใช่ค่ะ
ใช่ไหมคือไม่คุ้มทำ
ใช่ไม่คุ้มทำไม่เหลือไม่เหลือทำแล้วก็ไม่ได้อะไรก็จะเหนื่อยด้วยแล้วเราจะพะวักพะวงด้วย
เหนื่อยด้วย ใช่ไหม อืมฮึ
แล้วตอนนี้ละครเยอะจริงๆด้วยค่ะสวยค่ะสวยละครเยอะ
เออ พอสวยปั๊บนี่ละครเข้างานเข้าเพียบเลย
<laughs> สวย แล้วเขาเพียบเลยค่ะตอนนี้ก็มีช่อง 3มีเหนือพรหมลิขิตค่ะก็ใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์
อือฮึ แต่จะ
โอ้ละครเย
ทำ เออ
อะละครเยอะ
<laughs> ละครเยอะละครเยอะ
เพราะฉะนั้นทำทั้งสวนทำทั้งสวยชีวิตก็ดีด้วยแต่ว่า
ค่ะ
ใช่
ประเด็นหนึ่งก็คืออะไรอะไปยกทรัพย์สินให้สามี
เพราะว่า
เขาตั้งใจว่าจะจริงๆแล้วเคยมี
เพราะว่า หมอดู
สินแสนะหมอดูสินแสเราก็พระท่านทักว่า
อืม
ถ้าเป็นชื่อเรา เงินจะไหลออกหมดเลย
อืม
อย่างบ้านเก่าที่ขายเขียวก็เขียนชื่อบ้านเป็นบ้านเทียนวิทย์นะคะ ก็เป็นชื่อแฟนใช่ค่ะ
ชื่อสามี อ่า
ก็ขายได้
อ๋อ
สินแสหรือพระบอกว่าถ้าเป็นของเราเนี่ยเราจะเป็นเหมือนตกดวงให้ค่ะ ตกดวงให้ตกดวงแบบไป
นั่นน่ะสิ
แล้วไม่กลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเจเน็ตเขียวเตี๋ยวเรือก็ไป
ไป
ใช่
ค่ะ
ไม่อยู่อะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ไปเลยค่ะใช่ ก็แต่ตอนนี้เขียวแค่มีความคิดว่ายกเป็นชื่อพ่อใหญ่แจ็คดีไหมเพราะเราจดทะเบียนสมรสกันแล้ว
อืม
แค่บางอย่างที่เป็นทรัพย์สมบัติใหญ่ๆเนี่ยให้ต้องให้เป็นชื่อเขา เพื่อที่จะถ่ายโอนได้อะไรอย่างเงี้ยออกขายได้อะไรอย่างเงี้ยขายแล้วก็เอาเงินให้เมียหมดนี่
ขายได้ เออ
ค่ะ
โอเค
ชื่อบัญชีเป็นชื่อหนู
อ่า
ชื่อค่ะรถก็เป็นชื่อหนูเจอใบสั่งทุกเดือนก็หนูหมดเลยตอนนี้กำลังคิดอยู่จะให้เขาค่ะเป็นชื่อเขา
เออ
เอาไม่แต่ว่าพอเราทำในสิ่งที่หมอดูแนะนำ
อืม
ดี
ปรากฏ ใช้หนี้ได้
ดีเลย ใช่ใช้หนี้ได้หมด หนี้ได้หมดเลย
กี่ล้านที่มีหนี้อยู่แล้วใช้หมดน่ะ
โอ้ก็ช่วงทำรีสอร์ทก็หลายล้านอยู่นะคะทำมาแล้วโปะทำมาแล้วโปะก็เป็นเกือบ10 ล้านได้อยู่ค่ะ
เกือบ10 ล้านเป็นหนี้
ตอนนี้ ก็ไปจนหมดแล้วค่ะ
มันก็แล้วแต่ความเชื่อแต่อันนี้เขาก็ พี่เจเน็ตเขาก็เออ
มัน มันเป็นสถิติไปแล้วไง
ใช
ก็จริงๆ
่
สำหรับเขาอะ
2อย่าง 3อย่างที่เราเจอมากับตัวเนี่ยบางทีคนอื่นก็ไม่เชื่อจะเป็นไปได้ยังไงไปให้เขาเขาก็เอาเปรียบเรานะสิเดี๋ยวเขาก็ทิ้งเราเรา
อืม
ใช่
ไม่มีอะไรเหลือเราเป็นผู้หญิงด้วย
อืม
อะไรเดี๋ยวคนจะไปคิดอย่างนั้นนะคะแต่สำหรับเขียวไม่ใช่เลย
เอาเป็นว่าถ้าขายได้เงินอะ
เขาก็ให้เราอยู่ดีใช่หนูเป็นคนควบคุม
เข้าบัญชีเรา จบ อืมอืม
ทั้งหมดเลย
อืม
แล้วก็ เอามาใหม่ติดหนี้ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ลงทุนเพิ่ม
<laughs> เพื่อลงทุนเพิ่มที่แปลงนั้นน่ะถ้าวันหนึ่งข้างหน้าจะมีราคาค่ะ
แล้วก็มีเพลงใหม่ด้วยตอนนี้
ค่ะกำลังพีคเลยค่ะ
กำลังสร้างยอดวิวเลยใช่ไหม
โอ้ ใช่เฉพาะท่อนที่ร้องคู่กับปรมาจารย์ด้านแรปนี่ค่ะ
นี
อ๋อ่คือใคร
ลูกพี่แววค่ะวงคำเหลาค่ะน้องแบงค์
เป็นหลานคุณมัม
ใช่ค่ะแล้วเขาเก่งแล้วเขียวไม่รู้เลยนะคะว่าเป็นลูกพี่แววเพราะว่าคุณจีที่เป็นฝรั่งอะค่ะเขาแนะนำว่าอ๋อคนนี้อยู่แบงค์อยู่
จริงเหรอ
ขอนแก่นแล้วก็ให้เบอร์มาเขียวก็ ฮัลโหลคุณแบงค์น้องแบงค์เลยจ้านี่เจเน็ตเขียวนะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ อันนี้เขียวครับผมแบงค์หลานลุงมัมลูกแม่แววครับอ้าว ก็เลยบอกน้องจีว่าเนี่ยเขาลูกหลานศิลปินดังด้วยนะอะไร
วันนี้นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ครับคุณแบงค์ครับปรบมือ
สวัสดีครับ
สวัสดี
คุณแบงค์นะครับนี่คือลูกของ
พี่แวว
พี่แววนะฮะผู้ที่แม่แววนี้มีลูกกี่คน
ครับผม มีสองคนครับ
อ๋อเหรอ
มีพี่ชายคนหนึ่งครับ
อ๋อ
ครับ
ก็มาทางสายแรปเลย
สายแรปเลยสาย อะไรฮิปฮอป
ครับผมประมาณนั้นครับเรียกงั้นก็ได้
โอ้แล้วแต่งเพลงเก่งค่ะ
แล้วเพลงนี้เพลงใหม่ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ใช่ค่ะ ซ่างมันเถาะ ช่างมันเถอะอะไรเงี้ย
ช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะก็ภาษาอีสานนะคะเขาจะเก่งภาษาอีสานอะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างมันเถอะเราจะพูดถึงเรื่องทั่วๆไปที่คนแบบทำมาค้าขายหรือลำบากอะไรเนี่ยแต่ก็ช่างมันเถอะช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในภาษาอีสาน สร้างมั่นเถาะ
อืม
ประมาณนั้น
ซึ่งเพลงนี้เขาแต่ง
เขาแต่งเลยค่ะเขียวอยู่
คือทั้งเพลงนี่เขาแต่ง
เขาทั้งเพลงเขาแต่งเลยค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามีส่วนที่เขาร้องด้วย
ใช่มา
ใช่ครับ
featuring กันดนตรีนี่พ่อใหญ่แจ็คค่ะ ดนตรีพ่อใหญ่แจ็คสามี
นี่คือชีวิตของเจเน็ต เขียวนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ที่หลายๆคนบอกว่าเธอตกอับหรือเปล่า
ไม่
หายไปจากวงการนะฮะไม่ได้หายครับไปทำสวนและไปทำสวยครับแล้วก็กลับมา
ไม่ได้หายค่ะ ทำสวน
แล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่งอย่างยิ่งใหญ่
ใช่ค่ะ
รุนแรง
ดังมากๆ
ดังมากแล้วก็มีเพลงใหม่
พี่บีทีสร้างมันสร้างมันสร้างมันเถาะ
สร้างมันสร้างมันสร้างมันทอก
เพราะมาก
จะลากันด้วยเพลงนี้เจเน็ต เขียวครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สื่อตะเลข
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ